Te fanno girà 'a capa sti fumette, guardanno dint' 'o specchio, vuoi fare il toreador, come fanno a
ก็โอเคครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนลบลายกล้องนะ ลบลายกล้องในเกม GTA อ่ะ เวลาเราถ่ายรูปมันจะมีลายกล้องตรงกลางใช่ไหม แต่อันนี้ผมจะมาสอนลบ โอเคครับ ก็ต้องใช้แอปนี้นะ เดี๋ยว เฮ้ย แอปเนี้ย TXD นะครับ โอเคครับ กดเข้าไปเลย มีเสียงอะไรรบกวนผมก็ต้องขอโทษด้วยนะ โอเคครับ ถ้าสำหรับคนที่ใช้แล้วมันจะเป็นแบบนี้ แต่คนที่ยังไม่ได้ใช้นะ มันจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้คนที่ใช้แล้วให้เรากดมาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปตรงรูปบ้าน ถ้าเป็นแบบเนี้ยแสดงว่าคนที่ยังไม่เคยใช้นะครับ จะเป็นแบบนี้ ก็เราเลื่อนไปเลย เลื่อนไปหาว่า Android นะครับ Android อุ้ย นี่ครับ Android ครับ กดเข้าไปที่ Android แล้วก็กดไปที่ Data ครับ อันแรกเลยครับ Data แล้วก็เลื่อนหา GTA ครับ นี่ไง GTA ครับ ดูด้านหลังเอามันถึงจะไม่งงครับ กดเข้าไปที่ GTA แล้วก็ไปที่ไฟล์ครับ มีอันเดียวก็คือไฟล์ แล้วก็ที่ tag DB ครับเนี่ย TEXDB ครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็มาที่ GTA 3 แล้วก็ให้เรามากดติ๊กถูกตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับ กดติ๊ก แล้วกดภาษาอังกฤษตรงด้านล่างตรงนี้ โอเค มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับด้านบนที่เนี่ยกดค้นหานะครับ ค้นหา แล้วพิมพ์ตามผมเลยพิมพ์ว่า CAME ครับผู้ชมเห็นอันที่2ไหม กดไปที่อันที่2เลย กดเข้าไป โอเคครับ แล้วก็กดไปตรงนี้นะ เนี่ย 8101 เนี่ย ดูตัวเลขไว้ กดค้างนะ กดตรงเนี้ยค้าง 8101 ค้าง ค้าง ปั๊บ แล้วกดถังขยะครับ ด้านบน กดลบไปเลย แล้วก็กดอันนี้นะครับ กดไป เรียบร้อยครับ ก็ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือ ลบลายกล้องเสร็จแล้วนะครับ ก็โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป